วัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ หนูพี่ชีค่ะ สวัสดีครับผมพี่มากครับ <laughs> มันได้บุญชีต้าได้เหรอ โอ๊ยแม่ได้คือเก่าอ่ะพี่เมอร์อ่ะสวัสดีพี่ๆก่อน พี่เมอร์สวัสดีค่ะ อุ้ยเมอร์มันเจ็บเด้ลูกอ่ะสวัสดีก่อนแล้วค่อยเล่น นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆครับ พี่เมอร์สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ <laughs> หมดกันนี่ไหมมันขี่กระโปงอ่ะสวัสดีครับพี่ชีพี่เมอร์สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ วันนี้พี่ชีกับพี่เมอร์จะพามาเล่นลูกบอลฮะใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก อันนี้จะพามาเล่นลูกบอลค่ะ พี่ๆมาดูหนูกระโดดลงเล่นน้ำนะ มาดูเลยสเต็ปหนูน่ะหนึ่งสองสามป้ามโอเค เก่งว่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้นะ เมื่อได้ก่อน เมื่อมันขายาว มันเลยได้ใช่ไหมลูกอ๋อ